เราเชื่อจริงๆไหมว่ามีบ้านและมีสวรรค์ ถ้าเราเชื่อจริงๆ ขอให้เราพยายามตั้งตนให้เป็นคนดี ไม่ใช่ในสายตาใคร ในสายตาของอัลลอฮ์ให้ได้ ผมเชื่อว่าความรู้สึกของพี่น้องที่มีหัวใจและมีศรัทธาเนี่ยต่างก็มีความรู้สึกห่วงใยชีวิตแต่ละหน่วยที่ทั้งอยู่ในภาพที่มองเห็นในโซเชียลและอีกจำนวนมากมายที่มองไม่เห็นในโซเชียลเวลาที่เราพูดถึงสถานการณ์และเหตุการณ์เหล่านี้สิ่งที่เราต้องจดจำคือนี่คือดุนยาเนาะผมจะพูดอย่างนี้เสมอว่าคุณผู้ชมนี่คือดุนยาทรัพย์สินที่ลอยไปกับน้ำกับสิ่งที่ก่อร่างสร้างมาทั้งชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หนักมากสำหรับคนที่อยู่ในสถานการณ์เราไม่เป็นเขาเราไม่รู้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอัลลอฮ์กำหนดให้มาเป็นเรื่องของเราสิ่งที่เราจะต้องมีมากที่สุดคืออีหม่านการยากีนความยาเก่นการมอบหมายการเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เหล่านี้เนี่ยผมบอกคุณผู้ชมทั้งที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยและที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็ตามผมเรียนพี่น้องเลยว่าสิ่งที่ท่านต้องทำคือการเตรียมหัวใจด้วยการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรียนรู้แก่นแห่งหลักศรัทธาเพื่อพร้อมรับสถานการณ์กับสิ่งที่เราไม่คาดไว้ล่วงหน้าแบบนี้ทำยังไงให้ใจของเรายังไปต่อได้ในขณะที่เราเจอเหตุการณ์ที่มันหนักเกินที่ใจจะรับไหวมองดุนยาให้มันเล็กลงกว่าที่เราเคยมองได้ไหมมองกิยามะห์และวันอาคิเราะห์และช่วงเวลาหลังจากหมดลมหายใจว่านั่นคือของจริงจากความเชื่อและเรียนรู้เปลี่ยนเป็นความศรัทธาอย่างสุดหัวใจเมื่ออัลลอฮ์บอกแบบนี้จงเชื่อเลยอัลลอฮ์ดำรัสว่าสู่เจ้าจงอย่าท้ออย่าระทมการละเว้นการโต้เถียงของท่านกลายเป็นบ้านที่ถูกสร้างไว้ในสวรรค์การมีมารยาทที่ดีกับผู้คนอัลลอฮ์ได้ทรงเตรียมบ้านเอาไว้ให้ในสวรรค์เราเชื่อจริงๆไหมว่ามีบ้านและมีสวรรค์ถ้าเราเชื่อจริงๆขอให้เราพยายามตั้งตนให้เป็นคนดีไม่ใช่ในสายตาใครในสายตาของอัลลอฮ์ให้ได้